สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนพัฒน์วันเพ็ญภูมิครับ
ดิฉันนางสาวปณิตาบุญแก้วมิดไนท์ค่ะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการ
จุด Check in
จุด Check in วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะภูมิ
วันนี้เรา Check in กันอยู่ที่แสมสารจังหวัดชลบุรีครับมิดไนท์ที่นี่มีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่มาก แต่วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือครับมิดไนท์ที่นี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้นแบบ New Normal และได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยว เอส เอช เอ จากกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับมิดไนท์
โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเราไปกันเลย
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ตั้งอยู่ในตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือ ที่นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับเต่าทะเลเลยทีเดียว
ตอนนี้นะคะเราผ่านจุดคัดกรองของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลมาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเข้มงวดมากจริงๆ
ใช่แล้วครับมิดไนท์เดี๋ยวเราไปพบกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกันเลยดีกว่านะครับ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องประชุมบรรยายของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับ ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากเรือตรีสุนทรยอดสง่านะครับนายทหารเวรวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ก่อนอื่นเลยขอให้คุณพี่ได้แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกันหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมอ่าผมเรือตรีสุนทรยศสง่านะครับ ตำแหน่งนายทหารประจำส่วนวิชาการ และประชาสัมพันธ์ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือครับ
อยากทราบว่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเนี่ยค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ส่วนและมีอะไรบ้างคะ
ครับอ่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของเรานะครับมีด้วยกันอยู่ห้าส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คืออาคารบรรยายตรงนี้นะครับ ส่วนที่สองเป็นอ่าบ้านเต่าเฉลิมพระเกียรติ ส่วนที่สามเป็นโรงอนุบาลเต่าทะเลนะครับ ส่วนที่สี่ศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทย ส่วนที่ห้าจะเป็นร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือ
ครับจากสถานการณ์โควิดนะครับ ที่นี่ได้รับการเปลี่ยนแปลงและได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
ครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่นี่ได้รับผลกระทบก็คือเราต้องปิดศูนย์นะครับ นานพอสมควรนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยของเราก็คือ สถานที่เราสวยงามขึ้นหลังจากที่เราทำการเปิดมาดำเนินการต่อนะครับเพราะเรามีเวลาในการปรับปรุง
ครับเห็นว่าที่นี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้นแบบ New Normal ครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐานการท่องเที่ยว เอช เอช เอ จากกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ อยากทราบว่ามีวิธีการคัดกรองและ ป้องกันแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับมาตรการป้องกัน โควิด สิบเก้า นะครับของเราก็เริ่มตั้งแต่ ทางเข้าเราจะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมินักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ แล้วก็มีการลงทะเบียน เว็บไซต์ของไทยชนะ นะครับ แล้วก็ เราจะมีเจลแอลกอฮอล์วางตามจุดที่นักท่องเที่ยวเดินเดินชมทุกทุกจุดเลยนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ ทำเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายตามสถานที่ท่องเที่ยวเครื่องหมายเว้นระยะ ห่างระหว่างบุคคลนะครับเราจะทำทุกที่เลย นะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของเราเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ แล้วอยากมาเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลสามารถมาได้วันไหนและเวลาไหนบ้างคะ
ครับสำหรับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของเรานะครับ จะเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับทุกวันเลยตั้งแต่เวลา ศูนย์แปด สามศูนย์ จนถึง สิบหกสามสิบ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเรือตรีสุนทรยอดสง่านายทหารเวรวิทยากรนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับต่อไปนะครับเราไปชมสถานที่อื่นของที่นี่กันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของอนุบาลเต่าทะเลนะครับ ซึ่งเต่าทะเลทุกตัวที่นี่จะได้กลับสู่ธรรมชาติเมื่อโตเต็มวัยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปดูกันเลย หลังจากที่เราได้ดูเต่าตัวเล็กๆกันนะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่ดูแลเต่าถูกหลักวิชาการจริงๆ การันตีได้ว่าเต่าทุกตัวจะได้กลับสู่ธรรมชาติจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับมิดไนท์ต่อไปนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบ้านเต่าทะเลนะครับ ซึ่งจะรวบรวมเต่าสองสายพันธุ์ทั้งหมด คือเต่าตะหนุและเต่ากระนะครับ น่าสนใจมากๆ
หลังจากที่เราได้ดูเต่าตัวเล็กๆกันแล้ว เราจะไปดูเต่าตัวเต็มวัยกันสินะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย เดินดูวัฏจักรเต่าตัวเล็กจนถึงเต่าตัวเต็มวัยในที่เดียวนี่คุ้มมากๆเลยค่ะภูมิ
ใช่แล้วครับมิดไนท์แล้วที่นี่มีจุดพักผ่อนชมวิวอื่นที่น่าสนใจไหมครับ
ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะภูมิเพราะว่าที่นี่มีบริเวณชายหาดให้เป็นจุดพักผ่อนชมวิว บอกได้เลยค่ะว่าวิวสวยมากๆ เราไปชมกันเลยไหมคะ
งั้นก็ดีเลยครับ ไปกันเลยดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
โอเคค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลคะ
ก็คือมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะแล้วอย่างก็มันมีที่ให้ทำจิตอาสาเยอะค่ะก็เช่นแบบปลูกป่าชายเลนแล้วก็ทำความสะอาดบ่อเต่าเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วคิดว่ามาตรการการคัดกรองของที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ถือว่าดีเลยค่ะ เพราะว่ามีการให้ลงทะเบียนชื่อ แล้วก็มีจุดให้ล้างเจลแอลกอฮอล์มือหลายที่ค่ะ แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิบ้างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากกรุงเทพมหานครครับ
ครับ เหตุผลที่มาที่นี่ เพราะอะไรครับ
ก็สิ่งแรกเลยนะครับก็คือมันเป็นสถานที่ที่ใกล้กับกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีสิ่งอื่นมากมายที่น่าสนใจ รวมถึงเป็นสถานที่ที่สำคัญในการอนุรักษ์ เอ่อเต่านั่นเอง ซึ่งเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนาน แล้วก็ควรคู่ที่จะอนุรักษ์ไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ครับ
ครับ คิดว่าที่นี่มีมาตรการคัดกรองอย่างไรบ้างครับ
สำหรับผมนะครับผมว่ามาตรมาตรการในการป้องกันสำหรับโรคโควิดนะครับ มีอย่างรัดกุมในเรื่องของการตรวจวัดไข้ของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์เต่าครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่เราพามาในวันนี้ สมแล้วนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้นแบบ New Normal จริงไหมครับบิ๊กไนท์
ใช่แล้วค่ะภูมิหากท่านผู้ชมคนไหนที่ได้มีโอกาสมาจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะสำหรับวันนี้รายการ
จุดเช็คอิน
จุด Check in ของเราได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไป Check in ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ